สุดท้ายแล้วไอประเด็นของพระวัดดังที่จังหวัดปทุมอะค่ะตอนนี้ทาง สอบสวนกลางมีข้อมูลตรงนี้บ้างยังคะ
ก็มีการมา ร้องให้ตรวจสอบแล้วนะครับ แล้วเราก็ เจ้าหน้าที่ก็ได้ทำไปพอสมควรแล้วนะครับ มีข้อมูลน่าสนใจ มีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ ก็ อีกไม่นานเดี๋ยวก็คงจะชัดเจนนะครับ
ข้อมูลที่น่าสนใจนี้มันเกี่ยวกับเส้นเงินหรือตัวสีกาโดยเฉพาะ
ก็มีข้อมูลน่าสนใจแล้วกันนะครับ เมื่อกี้ ได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ที่ตรวจสอบแล้วนะครับ ก็มีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ
ประเด็นไหนฮะที่เขาร้องให้ตรวจสอบ
ก็เป็นเรื่องเงินในบัญชีวัดนะครับ
แล้ว
เรื่องก่อนที่มันจะมาแดงกันระหว่างสีกาที่อยู่ต่างประเทศกับตัวพระที่อยู่ในจังหวัดปทุมเนี่ยมันมีความเกี่ยวพันสัมพันธ์กันยังไงครับท่าน
ผมยังไม่รู้ว่า สีกาที่เกี่ยวข้องหรืออะไรเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นคนที่เราเพ่งเล็งอยู่หรือเปล่านะครับ หรือเป็นคนไหน แต่ เมื่อกี้ผมให้หลักการกับเจ้าหน้าที่ไปแล้วว่าดูเงินจากบัญชีวัดเป็นหลัก ไอ้เรื่องผู้หญิงหรือเรื่องอะไรพวกนี้ก็ว่าไปอีกส่วนหนึ่ง แต่เงินบัญชีวัดเนี่ยถือว่าเป็นตัวตั้งที่เราจะขยายผลออกไปนะครับ
เห็นว่าขบวนการดังกล่าวมีรวมพระด้วยเป็น9คนนะคะตรงนี้เราจะเรียกเข้ามาสอบ
เราเรียกนะเมื่อกี้นี้คุยกันแล้วว่าคนที่เกี่ยวกับข้องกับบัญชีวัดทั้งหมดเดี๋ยวเรียกเข้ามานะครับ
มันโอนออกไปนอกประเทศตรงนี้ลำบากในการตรวจสอบไหมครับ
ไม่หรอกครับไม่หรอกครับนะเจ้าที่เขาดำเนินการอยู่นะครับ เราเน้นที่บัญชีวัดนะครับใครเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ มันจะมีหลายประเด็นหรือจะมี5ประเด็น10ประเด็นก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับแต่บัญชีวัดเนี่ยสักประเด็นเดียวมันก็มีปัญหาแล้วนะครับ เรามองอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเงินวัดจะใครจะเอาไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวหรือไปใช้อะไรไม่ได้เลยนะครับ
ถ้าเป็นกรณีเงินสดนำไปโอนให้เข้าสีกาเราจะตรวจสอบได้ยากไหมคะ
เส้นเงินที่เราเจอมัน เราคงยังบอกไม่ได้ว่าอะไรยังไงนะครับแต่มันมีประโยชน์ต่อรูปคดีนะครับ
ตัวทนายอนันตชัยที่เขาออกมาให้ข้อมูลในเรื่องนี้เขามาให้ถ้อยคำบ้างหรือยังครับ
คือ ผมไม่แน่ใจว่ามาให้อย่างแต่ข้อมูลที่ได้มาเนี่ยมีประโยชน์นะครับข้อมูลที่ส่งเข้ามาเนี่ยมีประโยชน์และเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับ
ครับ
อย่างนี้ตัวสีกาอยู่ต่างประเทศอะค่ะตอนเรียกสอบคือเราจะต้องเรียกเขาเข้ามาสอบที่นี่เลยไหม หรือว่าเป็น
เขาส่งทนายได้
ทนายได้
ก็แล้วแต่ท่านนะครับเดี๋ยวอาจจะเรียกทุกคนนะครับเราเรียกทุกคนจะมาไม่มาก็อีกเรื่องหนึ่ง